สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวว่าวทุกท่านครับ วันนี้เอาว่าวมาปล่อยอีกแล้วครับ มาดูสถานที่ใหม่ครับ ห่างจากบ้านไม่ไกลครับ มาปล่อยสถานที่ใหม่ครับ ดูครับวันนี้ ก็จะมาหลายครั้งครับที่นี้ครับ แต่ก็ คิดว่าที่โน้ตดีกว่าครับที่สนามฟุตบอลดีกว่าครับ แต่พอมาดูแล้วที่นี่ก็โอ้โหกว้างเหมือนกันครับ มีที่ปล่อยว่าวด้วยครับคนไม่มีครับ นี่ครับว่าวเราเอาว่าวเมื่อวานนี้ครับว่าจะเอามาครับ ว่าจะเอามาปล่อยแต่ก็ไม่ได้มาครับ วันนี้เอาว่าวตัวนี้มาครับว่าวทรงเวียดนามตัวเล็กครับ มาดูสิครับมันจะ ขึ้นให้หรือเปล่าครับ ครับ ลมพอดีแล้ววันนี้ ลมพอดีเลย โอ้ขอหมุนสนุกครับสนุกให้หมุนครับ โอ้สนุกให้หมุนครับ โอ้สนุกให้หมุน หมุนสนุกครับ อ้าว สนุกหมุนแต่ลมไม่มา ลมไม่แรงพอครับ เอาครับ ลมไม่แรงพอครับ ว่าวทรงเวียดนามเรา ขึ้นไปแล้วครับ ลมไม่แรงพอครับ ขึ้นไปแล้วทรงเวียดนามเล็กเรา จะรอดหรือเปล่าครับ มัดไว้ที่กอหญ้าเล็กๆครับ ปล่อยเชือกสั้นไปหน่อยครับ ครับดูครับดูบรรยากาศ โน่นทางโน้นก็เมืองครับทางโน้นครับ โน่นครับ ตรงเมืองครับตรงเมืองครับแล้วก็มีคาสิโนอยู่ครับแถวนั้น ครับตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านครับ ทางโน้นครับทางที่ผมเดินมาทางโน้นครับ ครับ รถตำรวจครับ มาจับผมหรือเปล่าครับ ลมก็ไม่แรงครับเบาๆครับวันนี้ เพราะว่าเอาปีก่อนขึ้นครับ ไม่ว่าวเรา <laughs> โทษครับ ปล่อยเชือกสั้นไปหน่อยครับ สถานที่มันเป็นภูเขาครับ เป็นภูเขาเป็นเนินครับ แต่ก็มีสถานที่เล่นว่าวอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นเนินเขา ลมพอดีครับ พอว่าวปีก่อนขึ้นครับวันนี้ ลมไม่แรงครับ ธนูก็เลยไม่จืดจานครับวันนี้ ธนูดังเลยครับ นี่ครับผมไว้ตรงนี้ <laughs> ผมไว้ตรงนี้ครับนี่ กอหญ้าครับ กอหญ้าเล็กๆครับ โอ้นี่ครับว่าเรา เชือกไม่ยาวครับวันนี้ ตรงนี้เป็นภูเขาครับ ลมดีเลยครับวันนี้ เป็นภูเขานี่ลมดี อยู่สูงครับ ว่าจะไม่มาครับวันนี้ เมื่อเช้าที่ฝนตกครับเมื่อเช้า เช้าที่ฝนตก บ่ายๆมาฝนก็ไม่ตกครับ เช้านี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ไปว่าจะไปสนามนู่นสนามฟุตบอลครับ แต่ฝนดันตกก่อนครับ เลยมา ตรงมาสนามใหม่ครับ สนามใหม่ก็ดีครับไม่มีใครครับไม่มีคนเดินครับ ครับไปทุกที่ครับว่าวเรา ทรงเวียดนามเล็กครับขึ้นดีมากครับว่าวตัวนี้ครับ เป็นอีกตัวที่ขึ้นง่ายครับ ขอให้มีลมครับขึ้นครับ ถ่วงหัวให้ พอดีนี่ก็ขึ้นแล้วครับ อาจจะเอียงๆหน่อยครับเอียงซ้ายหน่อยครับแต่ก็โอเคครับ เจอลมก็เอียงหน่อย สุดยอดเลยครับที่นี่ครับ ไม่ไกลด้วยครับเดินมาแป๊บเดียว ใกล้กว่าที่โน่นเยอะเลยครับ ปล่อยไม่ยาวครับวันนี้วันหยุดครับวันจันทร์วันหยุดครับ ก็เลยมีเวลาว่างมาปล่อยครับช่วงบ่ายครับ ปกติก็ไม่มีครับปกติก็จะไปทำงานครับ วันนี้มีเวลา ถ้าไปสนามใหญ่ก็สนามฟุตบอลตรงนู้นครับเด็กก็เยอะครับเพราะว่าวันหยุดแล้วก็วัน บ่ายบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นนี่นักเรียนเลิกครับ เพราะทางโน้นมันจะผ่านโรงเรียนพอดีครับ นักเรียนก็จะเยอะ มาทางนี้ดีกว่าครับไม่มีนักเรียนครับ นี่ครับบรรยากาศข้างล่างครับมันเป็นภูเขาครับ ภูเขา ครับ ตรงนั้นก็เป็นป่าครับป่านู้น ป่ามีสถานที่เดินเล่นแถวนั้นครับ ครับตรงนู้นก็เป็น ในเมืองครับตรงนู้นครับ ในเมืองก็อยู่ตรงนู้นครับในเมือง ฝั่งนู้นก็เป็นในเมืองครับ ว่าวเราก็ สนูอาจจะไม่จืดจ้านครับสนู เมื่อวานนี่ครับ ที่ทดสอบเมื่อวานนี้ เราไม่ค่อยดังครับ ลมเบาไม่ค่อยกินลมเบาครับจะต้องไปปรับใหม่ อาจจะสาย เยอะเกินครับสายหนาเกินครับ ต้องเอาไหมขัดฟันทำถึงจะ กินลมเบาได้ดีครับ สายไนลอนนี่ อาจจะหนาเกินครับ อาจจะใหญ่เกิน ลมมาเป็นพักๆครับลมฝนก็เป็นยังไงครับลมฝน นี่ครับ เชือกผูกไว้ ลมเบาแล้วครับ จะลองปลดเชือกหน่อยครับ ปลดเชือก ปลดเชือกปลดเชือก เชือกแล้ว เชือกยาวสิครับ เชือก เชือกไปด้วยเหยียบไปด้วยครับ โอ้ขึ้นชันครับ ขึ้นชัน เชือกไปด้วย เหยียบไปด้วยครับ ลมพอดีครับลมพอดีว่าวปีก่อนวันนี้ไม่แรงมาก โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องอุดมสิริ UK พาเล่นว่าวในต่างแดนประเทศอังกฤษครับ มีลมเมื่อไหร่ ว่างเมื่อไหร่ อากาศดีเมื่อไหร่ก็จะว่าวมาปล่อยครับ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนเล่นว่าวครับ โอ้โห ขึ้นชันมากครับ <laughs> พับลงหรือเปล่า เขายิ่งลอยอยู่ครับ <laughs> ขึ้นดีครับว่าวตัวนี้ครับ ขอให้ถ่วงหัวได้ถูกนะครับ ขึ้นดีมากครับ โอเคครับ โอ้ มาทดสอบสนามใหม่ครับ นี่ครับ ถ้า วันไหนว่างก็จะเอามาที่นี่แหละครับ ไปทางโน้นบ้าง มาทางนี้บ้างครับ เปลี่ยนบรรยากาศเรื่อยๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ